พี่น้องครับ มีคนแอบมาขึ้นแล้วครับ มีคนแอบมาขึ้นแล้วไอ้อ้าวนึกว่าอุ๋งอิง อันนี้
นั่งนั่ง
ผู้จัดการอุ๋งอิงครับคุณ
สวยแท้
น่าเห็นว่าพี่หน่อยยังว่าสวยพี่น้องเอ้ยสวยไหมไม่หน่อย
ฮัลโหล
โอ้วิวสวยมากไม่หน่อยดูพระอาทิตย์สวยมาก
ฮัลโหล
พระอาทิตย์งามผุดแบบไม่หน่อยแล้วฮัลโหลนะครับพี่น้องครับไม่หน่อย
โลโลโล
เอิญอุ๋งอิงมาเลยไม่หน่อยมีคนว่าเล่าข่อยเตี้ยเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์ในเมื่อกี้ในเฟซข่อยพายเพิ่นว่าเล่าเตี้ยมันเตี้ยบ่จะวะ
บ่เตี้ยดอกซ้ำนี่ล่ะ
เออ
มันบ่แม่นเด็กน้อยเพราะสิมาปีนมันตกเว้ย
เออมันบ่เตี้ยมันคอมเมนต์มาว่าเล่าเตี้ยเตี้ยเพิ่นว่า
นั่นเล่าแบบนั้นแม่นบ่
แม่น
อันเดียวกันแม่นบ่
แม่น
แล้วทางขึ้นก็เฮ็ดแบบนั้นบ่
แม่นทางขึ้นมีมีคือกัน
โอ้ยเขาจะเอา
เอาเอิ้นอุ๋งอิงมาอุ๋งอิงอยู่นู่นอุ๋งอิงอยู่นู่น
ต้นไม้ มาแขวน
<laughs> อยู่ในห้อง เอา
สวยงามตามท้องเรื่อง
อืมน่ะเห็นบ่
โดโดโด
ใส่บักโดพุ่นน่ะ
โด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 
โอ้ยโดเอ้ย โอ้ไม่หน่อยดูภาพที่สวยมากเลยอยู่ในกล้องนี้สวยมากเลย
โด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 
พุ่นครับพุ่นเอาเอาครับโดเห็นแม่หน่อยมาเลยโดดมาเลยครับ
มียังง่ายเลยมืออื่นขึ้นได้แล้วตัวเนี่ย
มือก็เซ็ตหมดแล้ว
อืมถูไปเนี่ย
ไปได้เลย ถูทนถูปะทีจะทนกว่าแท้
ทำความสะอาด
เอามาหน่อยขอจากเพลงหนึ่งนะ
โอ้ยเพลงอีหยัง
<laughs> เพลงเอียงก็ได้ที่อยากร้องเอาขึ้นมาที่ร้องเพลงเนาะ
ไม่ขึ้นมาลงอันนี้นั่งไม่ได้
ยังนั่งไม่ได้ยังไม่แห้งยังไม่แห้งเด้อ
แค่แค่ตรงนี้บอก
เนี่ย
เฮ็ดสองมุม
ที่แรกว่าเทศมุมนั่นแหละมันห่อนมันห่อนยามบ่ายๆแล้วมันห่อนนั่งไม่ได้เลยเห็นวิวแล้วโอ้พี่หน่อยเห็นดูดูวิวผ่านกล้องสวยสวยงามแห้งนะ
แม่นเฮ็ดทางพี่
เบิ่งเบิ่งไม่หน่อยดูดูวิวผ่านกล้องสวยไหม
เออสวยเขาสร้างเฮ็ดตรงนี้บ่ได้สวยอ่ะอันนั้นมาห้อยวะเนี่ย
กล้วยไม้บ่
กล้วยไม้
อย่าบอกนะโอ้กูได้สิปีนขึ้นมาหุ่นนะไม่เจ้าอยู่นี่
พี่อ้ายนี่
เออ
หอย
อันนี้เดี๋ยวจะบอกแล้วว่างานเราเข่าอีกแล้ว
หอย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 โอ้ยหอยเบิดนี่สวย
งานเราเพิ่มอีกแล้ว ยามเช้าถือกาแฟขึ้นมาจิบ
เอาโต๊ะมาวางโต๊ะกินกาแฟ
ฮะ นั่งบุญเลยนั่งจิบ
เอาโต๊ะมาโต๊ะกินกาแฟมาวาง
งานนี่พี่น้องเอ้ยงานคอยสิงอกอีกแล้ว
เออเอามุมนี้เด้อ
อย่าบอกเด้อว่าเราสิมาขายกาแฟนะ
บ่แม่นเอาโต๊ะแบบอัน
ตัวนี้น้อย
พัด โต๊ะพลาสติกที่มันเป็นคือหวายนั่นสานตั้งมุมนี้เออ
อืม อือหืออืมอืมตัวหวายเนาะ ตัวหวายสักชุดหนึ่ง
แล้วก็เอาต้นไม้กระถางต้น ไม้ขึ้นมานำ
เอาอีกแล้วพี่น้องงานนี่ไป
ทางต้นไม้เอามาโอ้สวย
พุ่นน่ะ งานข่อยงอกนี่ไม่หน่อยถ้าเกิดเราจับต้นไม้นี่นะนี่นะต้นไม้ให้ขึ้นนี่เนาะ นี่ต้นไม้ให้ขึ้นนี่ โอ้ นี่นี่ไม่หน่อยต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่ที่เราคุยกันนี่ตรงนี้เนาะ นี่นะขึ้นตรงนี้ นี่ขึ้นตรงนี้
แล้วเก็บพวกอันนี้ออกมันก็โล่งแล้ว
เมียนเมียนเมียนเก็บพวกนี้ออกแล้วก็ตรงนี้จะเทปูนให้เป็นระเบียบขึ้นตรงนี้เขาจะสวน จะสวนไป ต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นอยู่สองต้น จะสวนโอ้พี่น้องเอ้ย ก็ว่า
ใช้ปลั๊กไฟเฮ็ดจั่งใด
บาทเท่านี้ หืม
คุณปลั๊กบ่
ปลั๊กนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาต่อท่อขึ้นมาให้แล้วนี่เขาต้องมาต่อเขาอยู่นี่ นี่นี่เขาต่อท่อนะ
ตัวหลายๆเสาเลยเนาะ
อืม อืม แล้วขึ้นมาไปจากเสาเนี่ยบ่แน่ใจว่าให้เราเห็นหลายๆอยู่เลย
โยงมันหลายๆเสา
เป็นบรยงระเยงอย่างเขาเราบ่ฮู้
บ่แม่นปลั๊กหรอแม่
อือ
ปลั๊กเสียบ
อือ
เขาจะเอาตู้เย็นนะนึงถึงว่า
นั่นพี่น้องกระบาดที่นี่ <laughs> ตู้เย็นก็นำมาแล้ว <laughs> โต๊ะกินกาแฟกลับมาอย่าบอกด้วยครัวก็สิขึ้นมาอีกบาดที่นี่พี่น้องเอ้ย
เอาอัน ตู้เย็นแล้วก็อันนั้นน้ำร้อนมาไว้
น้ำร้อนก็นั่นมอนแต่ก็ให้กินเด้ข้างใต้นั่นก็ให้ชงกาแฟข้างล่างก็ถือขึ้นมาเลย
บ่เอาไว้เครื่องนี่ล่ะ
เอาเด้อพี่น้องมาทนีฝนมาที่วันเรียนหอบมาทนี <laughs> งานงอกอีกแล้วนี่กินกาแฟแล้วก็ถือเข้ามาผู้ใดไปอยากกินข้าวกับหมูถือขึ้นมานางกินเทิงรถ ผู้ใดอยากสูดอากาศด้านบนนี้ พอพ่อแม่ซีมาโหลดเนาะปีใหม่เนาะไปหน่อยเนาะ
แม่น
กว้างมากไม่หน่อยการันตีว่ากว้างมากคุณนะ
เขาทางแถวสีหยังนี่
ใส่ นี่แหละสีนี่แหละสีดำนี่แล้วแหละแต่มันจะมีราวสเตนเลส
ไม่ไม่ว่าไอ้สีผนังข้างนอก
อ๋อบ้านบอกว่าจะใส่สีตัวนี้นี่ นี่ให้มันแมทกันเกินไม่หมดเลย
อันนี้
สีบ้าน ก็สิมีราวต่อลงมา มีราวต่อลงมานี่
มันบ่หักตัว
บัว มันก็จะเป็นแบบนั้นมันก็เป็นราวแบบนั้น
ไปก่อนไปเก็บของก่อน
โอนครับ
ว้ายมื้ออื่นจะเอาไปตู้น้ำร้อน
นานพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าบอกได้แม่หน่อยมาแต่ไอ้เลิกวงขึ้นมากินฮอนแต่เช้า
น้ำร้อนมันเครื่องได้บาดนี่
อย่าบอกเด้อ ตีสามแม่หน่อยสิไปกินกาแฟทั้งนี้พี่น้องเอ้ย นี่ครับน้องๆเตรียมตัวจะออกเดินทางแล้วนะครับ เบญจลักษ์ครับวันแรกเบญจลักษ์พี่น้องครับเบญจลักษ์ครับ ครูหมอนอิงก็มาแล้วครับ สร้างแต่งหน้าเขาไปใส่บุ บรรยากาศสวยพี่น้องครับไม่หน่อยไอเดียมันเจิดด้วยพี่น้องไองานนี้คอยบเกี่ยวนะครับผม
ไปได้ค่ะไป
โน่นครับ
ใช่ไง
น้องหาเกิบครับพี่น้องเกือบเสีย ทั้งพี่ทั้งน้องครับพี่น้องเอ้ยทั้งข้องขาวจะหาเข้าไปในนู่นแล้ว
ไปกีดูทองขาว
เตรียมตัวออกเดินทางครับมุดไปหาเกือบครับพี่น้องเกือบ
ไปหาไหมไปหาใส่พินสากีไหม
อืม อืม
ว้า หมาตื่น งามจนหมาเหมือน
<laughs> พี่น้องเอ้ย งานนี้ มันสิพากันไปตั้งคณะตลกบ่ครับซุมมื้อนี้ บรรยากาศครับบรรยากาศในความเรื่องมื้อนี้เอ่อพระอาทิตย์แสงสีสวยมากครับวันนี้แสงสวยมากครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมเมื่อไหร่ครับผมจะบีผมขออนุญาตเปิดไฟทั้งระบบนี่ครับโชว์พี่ๆน้องๆครับ ถ่ายทำให้ดูครับจังไดก็เข้ามาติดตามนะครับอ้าวนี่ครับ นี่มาแล้ว มาแล้วครับว่าไงโจโด ปุ่นครับพระเอกโด ปุ่น ของข้าวครับ ตามมาแล้วครับ เห็บกินดูบ่ พี่น้องคลิปนี้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณแม่หน่อยครับ แล้วขึ้นไปเบิ่งบ้านเป็นครั้งแรกๆนะครับผมที่ผมเห็นแม่หน่อยขึ้นไปแล้ว เขาเอิ้นว่าหยังอาการดีใจครับอาการถูกใจครับ แม้เฮือนหลังนี้แม่หน่อยก็บ่ค่อยขึ้นนะครับที่เราแสดงหรือให้น้องไป เห็นแล้วขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไป แล้วก็ลงมาไม่มี no comment อะไรครับ แต่อันนั้นอาจจะถูกใจสุดครับมันดูโล่งโปร่งสบายครับ คุณครับ อออมุดออกมาแล้วครับพี่น้องครับ มุดออกมาเห็นยังครับบาทนี้ครับ <laughs> ปุ่นครับเกือบน้ำหาเกือบครับพี่น้องครับ
จักนิ้ว
ทองขาวมาแล้วครับ มาเร็วปุ่นครับ มาดื้อเท่าไหร่ครับ ปุ่นครับนางแบบ
ย่างไปเบิ่งข้างหน้ายืนกกขึ้น
ปุ่น
บ่ได้
<laughs> ขออนุญาตหัวครับพี่น้องปุ่นครับพี่น้องครับ ปุ่นครับพี่น้อง
ใส่ได้อยู่เด้พี่หมอน
โอ้ย อืม
ใส่ได้แต่ว่าขึ้นรีบมันขึ้นบ่ได้
โอ้ย
มันสิสั่น
นี่นะพี่น้อง
แต่ไหนใส่ขึ้นขามันขึ้นละ ใส่ติล่ะ
ที่มีศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณทุกท่านไว้สำนีครับสวัสดีครับคุณนะคุณนะลูกทีมเป็นครับ